ลูก ไม่ใช่ทักทายเล่นๆไงเขาบอกว่าลูกสาวมีแฟนมีความรักก็เหมือนเด็ก18ไง
อะไรเนี่ย
ก็แซวไงใช่ไหมล่ะ
ก็ไปในทิศทางที่ด
คนมีความรักก็มักจะดูเด็กลงเยอะเลย
ี ดูเด็กเหรอ
เน็ตเยอะนิดนึงก็รู้
ไม่ใช่เพราะ UranusClinic เหรอ
อ๋อมาอยู่ในนัดคลินิกไทยอินยังไงตอนนี้ happy เนาะ
happy happy
ลูกสาว เดี๋ยวเจอกัน
ตามหนูมา10 ปีแล้วก็ยังถามความรักหนูมา10 ปี
จำกี่ปี เธอไม่ได้ถาม
คนนี้นะเป็นคนตั้งฉายาตลอดเลยเนี่ย
ฉันถามแต่ผล ใช่ฉันตั้งฉายาให้เธอนะ
ปีนี้
ใช่ปีนี้สิ
ยังดีนะตั้งฉายาให้ดูน่ารักนะ
วิหกบอยบินไง
ปีนี้ยังเป็นวิหกโวยบิน
เนี่ย ยังไม่ตั้งปีนี้
ปีที่แล้ว
ปีหน้า
ตั้งให้น่ารัก ปีหน้าเป็นอะไร
เห็นไหมล่ะน่ารักไหมล่ะวิหกบอยบิน
น่ารัก
นกตัวเล็กๆแต่จะเป็นนกที่ยิ่งใหญ่นี่ ติดปีกนะลูกสาว
มุกถามเรื่องนุ่มอะมุกเขินขาแดงเลยนะ
ไม่เขาใส่ถุงน่อง
เขินขาแดงเลย
ถุงน่อง
ถุงน่องค่ะ
เอานึกว่าเขินขาแดง
ชุดแดงเพลิงวันนี้สวยลูกสาวขอบคุณนะคะสวยมากวันนี้อุ้ย
ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยอ่ะ
สวยจัง ชุดอะไรแดงเพลิงเหรอ
อะไรนะ
ชุดอะไรแดงเพลิงไหม
แดงโปร
ใช่ไหมเจอกันข้างหน้านะ
มุกดาต้องพี่หน่อยครับ ทำรูปหัวใจหน่อยครับประกอบข่าว ประกอบข่าว
ไม่ใช่มันใส่ คนมีความรัก
นะคะ